สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรม Carnival นะครับ Carnival เนี่ยก็จะมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวทางก็จะมีเหมือนจะมีในส่วนของการไลฟ์สดอยู่นะ ส่วนนี้นะครับผมซึ่งก็น่าจะเข้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด นี้แหละนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของแต้ม แต้มจิ๊กซอว์หน่อยแล้วกันครับ ว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับสำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ในแต้มจิ๊กซอว์นะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเก็บไปบางส่วนแล้วนะ มีเวลาในการเล่นอีกประมาณสักเก้าวันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าสัปดาห์หน้ากิจกรรม Team of the Year นี่ก็จะหมดไปนั่นเองครับ ก็มาดูตรงนี้เลยแล้วกันครับ Gallery ที โอ ที วาย นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกแต้มของเราว่าเหลือเอ่ออยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของนักเตะเนี่ยจะไม่เพิ่มแล้วล่ะนะครับ ไม่เพิ่มแล้วนะครับ ในส่วนของแพ็คก็น่าจะเป็นแพ็ครวมๆ แพ็ครวมๆที่สามารถเปิดได้ตั้งแต่ชุด A จนถึง รางวัลชมเชยนะครับ ในแพ็คต่อไปที่แบบ สิบแถมหนึ่งอะไรพวกนี้ หรือว่าอาจจะเป็นแบบพวก flash sale พวกอะไรพวกนี้ที่จะเข้ามานะครับทำให้การเปิดจาก A ไปจนถึงรางวัลชมเชยเนี่ยมีค่อนข้างที่จะ mix นะครับผม ในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของการเติมเงินนะครับ แต่ในส่วนนี้นะครับนี่แต้ม หนึ่งพันห้าสิบ นี่นะครับ ใครหลายๆคนก็อาจจะเล็งนักเตะไว้นะครับ ทีนี้มันก็จะเหลือแต้มที่เรายังไม่ได้รับมานะครับ ตรงนี้นะครับก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันครับ ตรงรางวัลชมเชยตรงนี้ฮะ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ซึ่ง อ่า อ่าตรงใช่ไหม ใช่ ใช่ ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะโทษทีโทษที ยู ที โอ ที วาย นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ อ่าตรงนี้ครับ ยู ที โอ ที วาย นะครับ มีกิจกรรมให้เล่นอยู่ที่สามสัปดาห์นะครับ เราเล่นมาที่สองสัปดาห์แล้วนะครับเนี่ยก็เป็นการเล่น skill play skill game อะไรประมาณนี้ครับ พอถึงเงื่อนไขมันก็จะปลดล็อกให้นะครับ แล้วก็ได้เพชรได้ด้วยนะครับ ที่สัปดาห์ละสอง สองพันประมาณนี้ครับ ที วาย หนึ่ง ที วาย สอง นะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่จะมาก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ เงื่อนไขก็คงจะประมาณเดียวกันนี่แหละนะครับ ของรางวัลไม่แน่ใจนะ เพราะว่าสัปดาห์แรกนี่เป็น เกี่ยวกับเปิดแพ็คนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแต้มนะครับ แต้มตรงนี้ห้าสิบมั้ง อ่าห้าสิบนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าของรางวัลตรงนี้เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือตรงนี้นะครับ มันมีนักเตะให้เราอยู่แล้วนะครับหนึ่งร้อยห้านะครับ หรือใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยสามคนนี้รู้สึกว่าจะ โอ วี อาร์ น้อยไปแล้วนะครับ เราเล็งไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ ส่งผลให้เราได้ตั้งสองร้อยแต้มนะครับ คือถ้าเราได้หนึ่งร้อยห้าไป มันก็จะไปเป็นจิ๊กซอว์แค่ไม่กี่ไม่เท่าไหร่เนาะใช่ไหมเก้าสิบหรือเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยห้าเนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ถึงสองร้อยแต้มแน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่ไม่ได้เล็งสามคนนี้ไว้นะครับ ก็แนะนำว่ามาเอาแต้มตรงนี้สองร้อยแต้มดีกว่านะครับ อย่างสมมุติว่าของพี่นะ เล็งไว้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แต้ม ตอนนี้มีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ ได้ตรงนี้ไปอีกที่สองร้อยก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ตรงนี้เลยครับ ซึ่งเนี่ยแหละวันพฤหัสเดี๋ยวก็จะปลดล็อกตรงนี้ให้นะครับ เล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ของแล้วนะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์น่าจะรีวิวโรนัลโดได้อยู่นะครับ ตรงนี้ไม่พอนะครับ รางวัลชมเชยตามที่บอกไปนะครับ รางวัลชมเชยอันนี้ก็จะคิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะช่องเดียวกันแล้วล่ะนะครับ ก็เหลืออยู่ที่สี่ช่องนี้ อันนี้วันอังคาร วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ วันเสาร์ปลดล็อกตรงนี้น่าจะ ก็น่าจะทำให้ได้นักเตะเหล่านี้ไปนะครับ ก็เชื่อว่าตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะได้แต้มเนาะก็คงจะต้องสุ่มตรงนี้นะครับ สุ่มตรงนี้อีกทีหนึ่งมันก็จะได้แต้มนะครับหนึ่งร้อยสี่เนี่ยรู้สึกว่าจะหกสิบแต้มปะ หกสิบนะ ถ้าหนึ่งร้อยห้าก็จะเพิ่มไปกว่านั้นนะครับ หรือเผลอๆนะครับ ได้นักเตะที่เราต้องการก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะหนึ่งร้อยเจ็ดพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นให้เรา คิดแบบเลวร้ายไว้ก่อนนะครับ ว่าเราอาจจะได้ตรงปกหนึ่งร้อยสี่นั่นก็คืออยู่ที่เก้าสิบแต้มหกสิบแต้มอ่าหกสิบแต้มนะครับ ดังนั้นเนี่ยแต้มฟรีๆในส่วนของจิ๊กซอว์เนี่ยมีอยู่ที่สองร้อยหกสิบแล้วนี่ครับ ในส่วนนี้นะ ดังนั้นใครที่ แต้มเท่ากันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ แต้มนะครับ มันก็จะได้มาที่สอง สองร้อยหกสิบนะครับ ก็คือ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับขาดอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบก็ก็คงจะต้องเปิดหนึ่งก็มีในส่วนของการเปิด แพ็คตรงพวกนี้แหละนะครับ แพ็ค สามพัน เพชรนะครับเนี่ยเปิดตัวนี้ได้วันละสิบนะครับ ร้อยเอ็ดถึงหนึ่งร้อยขึ้นไปบางบางจังหวะก็อาจจะได้ของดีก็ได้นะครับ หรือจะไปซื้อในตลาดก็ได้นะ ในตลาด สิบแต้มเท่ากับ สามสิบ ล้านนะครับ สิบแต้มเท่ากับสามสิบนิดๆถ้าเราต้องการเมื่อกี้นี้หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ถ้าเราต้องการแต้มอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบแต้มอ่ะลองดูดิ หนึ่งร้อยเก้าสิบก็โอ้โหประมาณห้าหกร้อยเลยนะ ห้าหกร้อยล้านอ่ะให้ดูนิดนึงฮะ ตัวหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสองนะครับมันถึงจะได้สิบแต้มนะ ถ้าเก้าเก้านี่เป็นแค่ห้าแต้มนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณสักสามสิบกว่าล้านประมาณนี้ครับ อืม ประมาณนี้แหละนะครับ สามสิบกว่าล้านประมาณนี้ อืม ก็ พวกนี้ พวก โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยนะครับ ได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสองเนี่ย มันจะแลกได้อยู่ที่ สิบ แต้มนะครับ ดังนั้นถ้าขาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็คูณไปเลยนะครับ ตีกลมๆ สามสิบห้า ล้านคูณ สิบเก้า ตัว หรือ ยี่สิบ ตัวไปเลย มันจะได้แบบคิดง่ายๆ ก็ประมาณเกือบๆเจ็ดร้อยล้านนะครับ อืม เพื่อที่จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับ เออ ขาดอีกร้อย ขาดอีกเท่าไหร่ก็มาซื้อในตลาดเอานะครับ ตรงนี้ ราคามันก็ค่อนข้างที่จะโดนกดอยู่เหมือนกันนะฮะ คือไปดูแล้วล่ะ มันมีที่มาที่ไปราคาที่นักเตะมันไม่ขึ้นอ่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับตรงต่อเวลาพิเศษตรงนี้นะครับ <coughs> ตรงต่อเวลาพิเศษตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ครับ มันได้ตรงนี้มานะครับ สองหมื่น แต้ม แต่มันก็ไม่ได้ว่าเปิดได้ อ่า ทุกๆวันนะ ตรงนี้ มันเปิดได้ทุก สิบห้า วันนะครับ ก็เชื่อว่าคนเนี่ยเปิดตรงนี้เยอะนะครับ ก็ดวงดีก็ดีไปนะครับ ดวงไม่ดีก็แย่เลยนะครับ ได้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เปิดได้ทุกวันนะครับ สี่พัน แต้ม ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็มีลุ้นเหมือนกัน ตรงนี้ก็ ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน บอกไม่ถูก ว่าเพราะไม่ ไม่เคยเปิดเลยนะครับ ตรง สี่หมื่น แต้มตรงนี้นะครับ แทบจะไม่ถึงเลย <laughs> ใจร้อนเปิดช่วง สองหมื่น ถึง สี่พัน มากกว่านะครับ ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย ราคานักเตะที่มันถูกๆเนี่ย เพราะว่ามันเปิดได้มาจาก สองแพ็คนี้แหละนะครับ ราคามันก็เลยไม่ ไม่ไปไหนมาไหนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ สามสิบ ล้านต่อ สิบ แต้มก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะฮะ ใครขาดเยอะก็ ใช้เงินเยอะนะครับ ใครขาดน้อยก็ดีไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ ในส่วนของแต้มที่เราจะตามหานะครับ มีแน่ๆ สองร้อยหกสิบ แต้มนะครับ ใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย เอาไงดีวะ โอ้โห ขายอีกตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ เนี่ยแหละ มี สองร้อยหกสิบ แต้ม รอเราอยู่นะ แต่ว่าต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ มีเวลาอยู่ที่ประมาณวันเสาร์นะครับ นะ วันเสาร์นี่แหละน่าจะได้ครบกัน ก็คือวันพฤหัสนะครับ มันจะปลดล็อกวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ พฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด ปลดล็อกตรง ยู ที โอ ที วาย นะครับ ยู ที โอ ที วาย ไม่น่าจะยากหรอกนะครับ ดูจากเงื่อนไขนะครับ ทำร้อยประตู อันนี้ลง วี เอส เอ ก็ได้นะครับ เนี่ย คล้ายๆกันปะ ไม่คล้ายนะครับ เออ เงื่อนไขก็อาจจะแตกต่างกันหน่อย แต่ว่าเล่นเล่นไปเถอะ ปล่อยบอทไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ถึงเองนะครับ ตรงนี้ ไปดูเงื่อนไขกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าเงื่อนไขมันคืออะไร แต่ไม่น่าจะยากนะครับ ก็ได้แต้มตรงเนี้ยมา สองร้อยนะครับ เนาะ หรือว่าใครอยากจะเล็งนักเตะพวกนี้ก็ได้นะ แต่วันนี้เรามาคุยในเรื่องของการที่แบบแต้มฟรีมันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ เนาะ แล้วก็ รางวัลชมเชย ตรงนี้นะครับ ลองชมเชย ตรงเนี้ย ได้แน่ๆ ร้อยสี่ ชัวร์ๆแน่นอน ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตนะฮะ <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผม สองร้อยหกสิบ แต้มรอเราอยู่นะครับ ใจเย็นนะครับทุกคน วันเสาร์ เนาะ วันนี้วันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์นะ วันเสาร์พอดีเลยนะครับ ใจเย็นนิดนึง รออีกสี่วันนะครับ ได้แต้ม มาอีกตรงนี้อีกตั้งหกสิบนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยใจร้อนไปนะครับ ได้สองร้อยแต้มแล้ว อีกหกสิบไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อในตลาดเอาก็ได้แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับ สวัสดีครับผม